ยังคงอยู่ที่อุดรธานีค่ะ เหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี บูรณาการแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานี นำถุงยังชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น และเงินสงเคราะห์ มอบบรรเทาความเดือดร้อนแก่ครอบครัวผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมค่ะ นางนงลักษณ์ สุนหัวนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานี และคณะกรรมการเหล่ากาชาดและสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานี ทีมแพทย์พอสว ทีมหมอประจำบ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมกับนำถุงยังชีพ จากสภากาชาดไทย และแม่บ้านมหาดไทย เงินสงเคราะห์ ผ้าอนามัยผู้ใหญ่ สำลี ข้าวสารและไข่ไก่ปลอดสาร ของนายอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ไปมอบให้การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน แก่ครอบครัวผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่หมู่ สาม หมู่ หก และหมู่ เจ็ด ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคมค่ะ
รายแรกค่ะได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวเด็กหญิงพิญญารัตน์ยาวิโรจน์อายุ สิบสาม ปี ผู้ป่วยไข้สมองอักเสบนะคะ และมีความผิดปกติทางสมองมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ อาศัยอยู่กับตายายที่ชรานะคะ มีอาชีพเก็บของเก่าขาย รายได้ไม่แน่นอนค่ะ รายที่สองค่ะก็คือนางมะลิบำรุงภักดีอายุ แปดสิบ ปี เป็นผู้พิการทางสายตา มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง อาศัยอยู่กับลูกสาวนะคะ และในรายที่สามนะคะก็คือนายคำมูล ช่างปรุอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เป็นผู้พิการมีโรคประจำตัวเบาหวานและความดัน มีอาชีพรับจ้างอาศัยอยู่กับภรรยาค่ะ ซึ่งการลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางในพื้นที่วันนี้นะคะ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีก็ได้สอบถามปัญหาความต้องการของครอบครัว การดูแลให้ความช่วยเหลือจากทีมหมอประจำบ้าน และมอบสิ่งของพร้อมกับเงินนะคะ ในนามเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี และประธานแม่บ้านมหาดไทย เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เบื้องต้นนะคะ กับครอบครัวทั้งสามครอบครัวค่ะ